เมื่อหลังจากที่เราได้สวดมนต์ไหว้พระ สวดสรรเสริญคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ น้อมถวายเป็นพุทธบูชาแล้วลำดับต่อไปเราก็จะได้เจริญสติสมาธิ เพื่อเป็นการปฏิบัติบูชาเหมือนกับทุกวันที่เราได้กระทำ สำหรับวันนี้ก็ เป็นวันที่ 28 กันยายน ซึ่ง ขึ้น14 ค่ำเดือน 10พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระธรรมสวนะ แล้ว วันนี้ก็เป็น 14 ค่ำก็เป็นอีกวันที่เราจะได้เจริญกุศล ในการเจริญสติสมาธิ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาเป็นคุณงามความดีสร้างแก่กับตัวเราเอง ในเรื่องของธรรมะนั้นพระพุทธองค์ท่านก็ได้ตรัสไว้ในหลายสิ่งหลายอย่าง ในคำสอนของพระพุทธเจ้า หลักธรรมะถ้าเรามองตามความเป็นจริงแล้วนะ ธรรมะก็คือธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น รอบข้างรอบกายเรา นั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้นรอบข้างรอบกายเรา เป็นธรรมชาติต่างๆคนที่เราต้องเรียนรู้ในหลายสิ่งหลายอย่าง ในโลกใบนี้ถ้ากฎหลักๆใหญ่ๆก็มีอยู่สามกฎ เราคงต้องศึกษาเรียนรู้เข้าใจเราต้องอาศัยเหตุปัจจัยในการดำรงชีวิต กฎแรกๆเนี่ยที่เป็นธรรมะที่พระองค์ทรงอย่างรู้ ทรงอย่างเห็นนั่นก็คือในเรื่องของกฎธรรมชาติ กฎธรรมชาติที่ ลมพวกนี้ฝนตกฟ้าร้องธรรมชาติต่างๆต้นไม้ใบหญ้าธรรมชาติภูเขาเหล่ากาพวกนี้เป็นธรรมชาติ มันเกิดตามธรรมชาติของมัน มันก็จากไปตามธรรมชาติของมัน นี่ก็คือกฎธรรมชาติ ฝนตกฟ้าร้องแดดออกร้อนหนาวตรงนี้ไม่มีใครกำหนดกฎเกณฑ์เป็นธรรมชาติ ที่ มันเกิดเองตามธรรมชาติของมันนี่ก็คือธรรมะส่วนหนึ่งที่เราต้องอยากรู้ เมื่อมันเกิดขึ้นอากาศร้อน เราก็หาที่เย็นๆเพื่อพักผ่อนเกิดสติปัญญาของเราเราต้องปรับจิตปรับใจ มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติของมัน เมื่ออากาศหนาวเราก็หาผ้ามาห่มหาที่มันเกิดอะไรอุ่นนี่ก็คือธรรมชาติเราก็ต้องปรับจิตปรับใจปรับร่างกายของเราเข้ากับธรรมชาติ แล้วก็กฎที่สองก็คือในเรื่องของกฎ หมายกฎหมายกฎระเบียบต่างๆที่ มนุษย์เราออกขึ้นมาออกกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆกฎกติกามารยาทในการอยู่ร่วมกันเพื่อเกิดความสงบสุข เพื่อที่บังคับพฤติกรรมของ มนุษย์โลกให้ ได้อยู่ในกฎเกณฑ์ในเรื่องของธรรมชาติ บังคับเช่นไม่ฆ่ากัน ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่ขโมยสิ่งของที่ไปปล้นไปจี้กฎระเบียบเพื่อเกิดความผาสุกในการอยู่ร่วมเราอยู่ร่วมกัน ฉันใดก็ฉันนั้นมนุษย์เมื่อเกิดขึ้นมาถ้าเราไม่มีกฎข้อระเบียบบังคับเข้ามาอยู่ร่วมกันแล้วกฎกติกามารยาทแล้วจะทำตามอำเภอใจเนี่ยก็จะทำตามกิเลสแย่งที่กันอยู่แย่งสู้กันนอน แย่งสิ่งกันทำมาหากินไม่รู้จักแบ่งปันไม่รู้จักเอื้อเฟื้อกันถ้าไม่มีกฎหมาย บางครั้งหนึ่งท่านก็ว่ากฎหมายทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยยุติธรรมที่เขาว่า กฎหมายอาจจะไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ นี่ก็คือกฎที่สองที่เราต้องศึกษาเรียนรู้ในการอยู่ในสังคมองค์กร ในโลกใบนี้เราต้องศึกษาเรียนรู้กฎกติกามารยาทของตรงนี้ ถ้ากฎที่สามที่พระพุทธองค์ท่านบอกว่ามันอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไม่มีใครไปบัญญัติไม่มีใครไปบัญญัติไม่มีใครไป กำกับกฎเกณฑ์มาได้ นั่นก็คือกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงบอกได้ทรงตรัสรู้ใน เขาเรียกว่า วิชาธรรมวิชาธรรม ตั้งแต่ พระพุทธองค์วิชาธรรมตั้งแต่ อดีตก็คือการอยากรู้ ประพฤติปฏิบัติไปถึง ย้อนไปถึงอดีตชาติของที่พระพุทธองค์ ได้ ทรง เขาเรียกว่าระลึกชาติได้หนึ่งชาติบ้างสองชาติบ้างสามชาติบ้าง10 ชาติ20 ชาติเป็นร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติเป็นโกฏ นับไม่ถ้วนพระองค์เพราะญาณของพระพุทธเจ้าญาณของพระสัพพัญญูอยากรู้ไม่มีประมาณ ก็คือการ ระลึกชาติหลังได้ ที่การที่หนึ่งที่พระองค์ตรัสรู้ แล้วก็ ในเรื่องของ ครั้งที่ สองที่พระพุทธองค์ตรัสเข้ามาอย่างรู้เมื่อจิตนุ่มนวลพ้นของผู้คนเห็นหาแล้วบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วมันก็อย่างเข้าไปถึงในเรื่องของบุพกาลที่พระองค์เคยเกิดเป็น หญิงเป็นชายเคยเกิดเป็นพระราชาเคยเกิดเป็นมนุษย์ประพฤติผิด ในเรื่องของ สิ่งที่ไม่ดีอย่างเช่นเคยประพฤติผิดนอกใจสามีภรรยาเคยทำกรรมเช่นนี้แล้วก็ต้องไปรับผลกรรมไปตกนรก เป็น นรกบ้างเป็นตกนรก เป็นสัตว์เป็นอสุรกายเป็นเปรตเป็นอะไรเพราะผลกรรมที่พระองค์ทรง อย่างรู้เข้าไปว่าเกิดมาเป็นคนแบบนี้ผิวพรรณแบบนี้ชาติตระกูลอย่างนี้ทำกรรมแบบนี้แล้วก็รับผลกรรมแบบนี้นี่ก็คือการที่เราได้ทราบได้ในเรื่องของกฎแห่งกรรมที่พระองค์ เป็นคนเช่นนี้ทำกรรมแบบนี้ที่เรื่องของกฎแห่งกรรม แล้วก็วิชาสามที่พระองค์ทรงเขาเรียกว่า อาสวัคยญาณการทำญาณญาณที่ไปอย่างรู้ญาณก็ของตัวก็คือไปเห็นไปรู้ไปเห็นคือตามความเป็นจริงในสิ่งนั้นที่เกิดญาณทัศนะ ญาณกับฌานมันก็แตกต่างกัน เป็นญาณที่ไปรู้จริงคือความเป็นจริงอาสวัคยญาณไปกำจัด กิเลสที่หมดสิ้นไป สิ้นภพสิ้นชาติของพระองค์ไม่มีแล้วกิเลสที่จะมามอง อีกในใจของคนเพราะฉะนั้นในเรื่องของกฎแห่งกรรมที่เราจะ ต้องศึกษาเรียนรู้ ในเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ศึกษาในจิตของเราต้องมันทำให้เป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐินั้นก็คือ ตั้งแต่ความเชื่อสัมมาทิฏฐิก็คือเห็นที่ตามความเป็นจริงอย่าขัดแย้งกับพระพุทธเจ้าอย่างเช่นคำว่า พระพุทธองค์บอกว่าฆ่าสัตว์เป็นบาปถ้าเราเห็นต่างจากพระพุทธเจ้าบอกว่าฆ่าสัตว์แล้วมีบาปนี่ก็คือเป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นที่ตรงตามความเป็นจริงของพระพุทธเจ้า เราเห็นตรงว่าบาปบุญมีจริงสวรรค์มีจริงนรกมีจริง นะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเห็นที่จริง ทำดีย่อมได้ผลดีทำชั่วย่อมได้ผลชั่ว เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของกฎแห่งกรรมเราต้องศึกษาเรียนรู้ บุคคลใดทำกรรมเช่นไรต้องได้รับผลเช่นนั้นไม่มีใครหนีไปได้เรื่องกฎแห่งกรรม คุณจะเกิดมาหล่อรวยสวยหน้าที่การงานฐานะต่างกัน เป็นนายก เป็นพ่อค้าเป็นพระราชาเป็นคนร่ำคนรวย เมื่อเราแตกกายทำลายกายไปแล้วละโลกนี้ไปแล้ว เราจะเอาไปไม่ได้ ลาภยศสรรเสริญสุขโลกธรรมแปดของพวกนี้เป็นของคู่โลก มันเอาไปไม่ได้ พอถึงเราแตกกายทำลายกายลงไปแล้วไปสู่ภพภูมิแล้วเงินทองเราจะไปติดสินบนพญายมราช เพื่อจะไปสวรรค์ก็ไม่ได้ข้าพเจ้าเคยเป็น มีเงินเท่านั้นเท่านี้มีตำแหน่งเท่านี้เป็นของผู้โลกเป็นสมบัติอาจจะชมเราต้องทิ้งไป เพราะฉะนั้นเรื่องของกฎแห่งกรรม เราเชื่อว่ามีจริงสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ เราทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วเพราะฉะนั้นเรื่องกฎแห่งกรรมเป็นสิ่งที่น่ากลัว ที่เราสวดทุกวี่ทุกวัน เรามีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยใครทำกรรมไว้ได้ใครทำกรรมไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เพราะฉะนั้นในการสวดมนต์ไหว้พระก็ดี การนั่งสมาธิก็ดีการเจริญสติก็ดีที่เรามาเนี่ยเป็นกิริยาวัตถุสี่ประการในแต่ละวันที่เรากำหนดนั่นแหละจะเป็นความดีจะเป็นผล ให้เราสร้างเหตุสร้างปัจจัยเมื่อเราทำผลให้ดีแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีตามมาเพราะฉะนั้นในการสวดมนต์ไหว้พระ ก็ดีในการนั่งสมาธิก็ดีในการเจริญสติก็ดีเป็นสิ่งที่มีคุณมีค่าเราต้องบำเพ็ญทำให้เป็นจริง ลักษณะในวันวันไหนก็สะสมญาติโยมปฏิบัติทั้งหลายเขาก็ทำหน้าที่ของเขาตื่นเช้าเข้ามา เขาก็ใส่บาตรทำบุญไหว้พระแจกทานแล้วก็ได้บุญกุศลของเราของเขาเราก็มีหน้าที่ของความเป็นพระความเป็นสมณะไหว้พระสวดมนต์ก็พยายามทำเอาทำความเพียรแข่งกับความ แข่งกับอายุอานามของเราเนี่ยอย่าได้ประมาทนะเพราะว่าความเกิดความแก่ความเจ็บของเราก็ น้อยลงไป อายุขัยของเราก็น้อยลงไปทุกวันทุกวันเพราะฉะนั้นเรื่องเวลาทำคุณงามความดีเนี่ย เหลือน้อยลงนับน้อยถอยหลังมันก็จะหมดเวลาที่จะไปมันก็เทียนเนี่ยติดเข้าไปริบหรี่ไปริบหรี่ไปให้แสงสว่างกับคนอื่นตัวเองก็ ค่อยๆริบหรี่ไปหายไปเพราะฉะนั้นเราจะได้ประมาท ในลำดับต่อไปก็ให้ เราทำ นั่งสมาธิเจริญสติไป ก็จะงดใช้เสียงจนกว่าเราจะ สมควรแก่เวลาก็ขอให้เราได้ตั้งอกตั้งใจเจริญสติสมาธิเรา เมื่อจิตใจเราเป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็ขอให้เราได้อธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้กับตนเอง ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุก็ยืนยาว ประกอบอะไรทำอะไรก็ให้สำเร็จลุล่วงไปอธิษฐานในจิตใจเราอยากมีอยากเป็นยังไงก็อธิษฐานตามที่ใจเราปรารถนา เสร็จแล้วเราก็น้อมจิตน้อมใจ น้อมจิตน้อมใจแผ่ความรักความเมตตาความปรารถนาดีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมวิหารสี่ พยาบิดามารดาครูอาจารย์เจอาจารย์ญาติมิตรสหายพี่น้องหญิงพี่น้องชายและก็ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้คอยอุปถัมภ์ค้ำชูให้เรา มี ปัจจัยสี่ในการบำเพ็ญเพียรสมณธรรมให้เราอยู่อย่างไม่ ลำบากขาดแคลนเขาเหล่านั้นมีส่วนในส่วนบุญแล้วก็แผ่ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดแก่เจ็บตาย ที่ทำเราตั้งแต่ ภูมิเทวาโลกเทวาอากาศเทวาและสรรพสัตว์คุดท้าวโลกบาลทั้งสี่